เรามาติดตามอัปเดตสถานการณ์กันต่อที่เรียกได้ว่าต้องจับตาในทุกนาทีเพราะนี่คือนาทีชีวิตของพลเรือนนับล้านคนที่อยู่ท่ามกลางมือที่เปื้อนโลหิตดับสูญไปแล้วเรือนแสนและกำลังรอคอยสันติภาพอีกนับล้านคนที่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ริบหรี่เต็มทีที่กาซาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ วันนี้อัลยาซีราได้มีการรายงานในวันนี้ว่ากองกำลังของเอลได้มีการดับลมหายใจพลเรือนชาวปาเลสที่ถูกใส่กุญแจมือหลังจากส่งเขาเหล่านั้นอพยพจากโรงพยาบาลนัสเซอร์ในเมืองคานยูนิสของฉนวนกาซาอาห์มัดหัวหน้าแผนกศัลยกรรมพลาสติกที่โรงพยาบาลนัสเซอร์ได้กล่าวไว้กระทรวงสาธารณสุขในฉนวนกาซาได้มีการรายงานว่ามีมือปืนชาวเอลที่มีการดับลมหายใจผู้คนไปแล้ว3รายที่โรงพยาบาลนัสเซอร์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันเดียวกับที่มีรายงานว่าชายหนุ่มที่ถูกส่งตัวไปอพยพจากโรงพยาบาลได้ถูกดับชีพแล้วเช่นเดียวกันและ World Update ได้มีการรายงานเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าสหรัฐอังกฤษไม่กล้าส่งเรือรบและเรือบรรทุกเครื่องบินไปใกล้ระยะขีปนาวุธของเยเมนแล้วทำได้แค่เฝ้ามองเรือของตนอย่างห่วงๆอยู่ห่างๆล่าสุดกองทัพเยเมนได้มีการปล่อยขีปนาวุธ 2 ลูกใน 20 นาทีได้มีการโจมตีเรือสินค้าชื่อ Star Iris ของสหรัฐในทะเลแดงพังเสียหายอย่างหนักครับเรือลำนี้ได้มีการตั้งพิกัดปลายทางว่าไปที่อิหร่านหวังว่าจะใช้บารมีของอิหร่านหลอกตบตาเยเมนแต่ไม่รอดครับกลายเป็นเรือคอลเลกชันอับปางที่สะสมถึงลำที่ 26 แล้วตามระเบียบครับและจาก World Update เช่นเดียวกันได้มีการรายงานเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการรายงานว่ากลุ่มติดอาวุธกองกำลังของอียิปต์ได้มีการประกาศว่าหากเอลนั้นมีการบุกโจมตีภาคพื้นดินที่ราฟาและเขตเทศบาลกาซารัฐปาเลสติดกับชายแดนข้อตกลงสันติภาพก็จะถูกฉีกทิ้งทันทีกองกำลังซีนายจะมีการตอบโต้โดยโจมตีชายแดนของเอลให้เหมือนกับทางฮิสบุลที่เลบานอนและที่ราบสูงโกลานที่ซีเรียเพราะการบุกโจมตีเมืองราฟานั่นคือความตั้งใจในการดับชีพพลเรือนผู้อพยพในค่ายผู้ลี้ภัยโดยตรงตั้งแต่ต้นสัปดาห์เอลได้มีการดำเนินการโจมตีพลเรือนชาวปาเลสที่ค่ายอพยพผู้ลี้ภัยทางตอนใต้ของกาซาแบบต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืน WAYTNews ขอส่งกำลังใจให้พลเรือนชาวปาเลสที่ล่าสุดกลุ่มฮิสบุลได้มีการล็อกเป้าไปที่เทลอาวิฟที่นั่นเจอสถานการณ์อันหนักหน่วงเอลถึงขนาดจะต้องหยุดปฏิบัติการอันโฉดทรามกับพลเมืองชาวกาซาทันทีติดตามข้อมูลข่าวสารอีกด้านได้ที่ WAYTNews กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือโหลดไว้เพื่อโพสต์ในแพลตฟอร์มต่างๆได้เพราะ WAYTNews เชื่อมั่นว่าความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ที่นี่ WAYTNews ครับ